สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำวิธีการทำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเกล็ดหิมะนะคะ ทุกท่านสามารถนำไปทำขายได้เลยนะคะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะคะ อันดับแรกก็คือน้ำตาล แล้วก็สตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ แล้วก็สีนะคะ หรือท่านใดจะใส่เป็นกลิ่นของสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นผงผสมนะคะ จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ เราจะจำหน่ายอยู่ซองละ50 บาทนะคะ 1 ซองจะทำได้10 กิโลนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำน้ำนะคะ น้ำที่เราตวงไว้ อันนี้คือน้ำจำนวน2 ลิตรที่เราตวงไว้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป เราทำทั้งหมด5 กิโลนะคะ 5 กิโล เราใส่น้ำที่จะตวงน้ำใส่ต้มน้ำตาลจำนวน2 ลิตรนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงผสมลงไปนะคะ แล้วก็นำน้ำนี้ไปตั้งไฟต้มให้เดือดเลยนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ ระหว่างนำน้ำไปต้มนะคะ เราก็เตรียมน้ำแยกไว้อีก1หม้อนะคะ น้ำในหม้อนี้จำนวน3 ลิตรนะคะ เราเตรียมแยกไว้อีก1หม้อ เพื่อที่จะนำมาผสมกับน้ำต้มน้ำตาลที่เรานำไปต้มนะคะ แล้วเราก็ใส่เนื้อสตรอเบอรี่ ลงไปนะคะ หลังจากที่เรานำน้ำตาลไปต้มแล้วนะคะ น้ำตาลกับผงผสมก็ละลายเสร็จแล้ว แล้วเราก็เอามาเทรวมกันนะคะ กับเนื้อสตรอเบอรี่และน้ำที่เราตวงไว้นะคะ แล้วเราก็รอประมาณสัก 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้สตรอเบอรี่แช่แข็งมันละเอียดมันเละนะคะ หลังจากเราทิ้งไว้นะคะ จนเนื้อสตรอเบอรี่มันนิ่มแล้วนะคะ เราก็มาตักเนื้อสตรอเบอรี่นะคะ ใส่โถปั่นนะคะ แล้วก็นำไปปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วแล้วเราก็เทกลับลงไปในหม้อเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วแล้วเราก็เติมสีลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ เท่ากับเราได้น้ำสตรอเบอรี่มาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำกระบวนการแพ็คนะคะ เราก็นำถุงนะคะ ถุงต้องใช้เป็นถุงเย็นนะคะ เพื่อเวลาเราเอาไปใส่ตู้เย็นหรือว่าช่องฟิตนะคะ มันจะได้ไม่แตกนะคะ แล้วเราก็ตักน้ำสตรอเบอรี่นะคะ ใส่ถุง แล้วก็มัดถุงให้เรียบร้อยนะคะ ใช้หนังยางมัดถุงให้เรียบร้อยนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆจนหมดหม้อเลยนะคะ ทั้งหมดนี้คือไอติมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเกล็ดหิมะ 5 กิโลนะคะ หลังจากที่มันแข็งแล้วในทั้งหมดในหม้อนี้ เราจะสามารถทำออกมาเป็นไอติมได้ 5 กิโลนะคะ เราก็แพ็คถุงอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ หลังจากเราแพ็คถุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปแช่ช่องฟิตหรือว่าตู้แช่ได้เลยนะคะ สามารถนำไปเรียงนะคะ ใส่ตู้เย็นนะคะ เรียงไปแบบนี้นะคะ เรียงใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สัก 1-2 วันนะคะ เพื่อที่จะให้ไอติมมันแข็งนะคะ หลังจากที่เราแช่แข็งมา1คืนแล้วนะคะ เราก็มาแกะถุงออกนะคะ แล้วก็เอามาเทรวมกัน แล้วเราก็มาตีย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่เวลาเราปั่นเราจะได้ปั่นได้ง่ายๆนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราถึงจะได้ปั่นได้ง่ายๆนะคะ แล้วเราก็นำมาปั่นกันเลยนะคะ ตักใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ปั่นเหมือนเราปั่นน้ำสมูทตี้นะคะ ปั่นออกมาแล้วมันก็จะเป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เทแยกไว้นะคะ ใส่ถุงไว้นะคะ ปั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นไอติม 5 กิโลนะคะ แบบนี้นะคะ เนื้อจะเนียนละเอียดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เทรวมกันไว้เลยนะคะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ไอติมในนี้ทั้งหมด 5 กิโลนะคะ นี่คือเนื้อไอติมนะคะ ที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็นำมาคนอีกทีหนึ่ง คนเพื่อให้รสชาติเขาเข้ากันนะคะ รสชาติจะได้ไม่เพี้ยนนะคะ นี่ค่ะ ไอติมทั้งหมด 5 กิโลนะคะ เราสามารถนำไปแช่ตู้แช่หรือว่าเป็นตู้ฟิตได้เลยนะคะ หรือสามารถนำไปตักขายหรือว่าใส่กระปุกขายได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ